มาดู 5 ทริคทำให้การท่องเว็บ Safari ของคุณง่ายและก็สะดวกขึ้นค่ะ ทริคที่ 1 close all tab บางทีเราก็ search ข้อมูลเต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะ เปิดเว็บเยอะไปหมดเลย แล้วก็ค้างโทรศัพท์ช้า จะไล่ปิดทีละเว็บก็นานเหลือเกิน ปิดทีเดียวหมดเลย ทำยังไงไปดูกันค่ะ นี่เลยค่ะ วิธีปิดแท็บทั้งหมดในครั้งเดียวง่ายๆ แค่กดไอคอนแท็บที่มุมขวาด้านล่างค้างไว้ จนมี pop-up ขึ้นมาค่ะ ก็จะเจอตัวคำว่า close all tab แล้วค่ะ ทริคที่ 2 rapidly restore บางทีใช่ไหมคะ เราเปิดเว็บปุ๊บ เอ้ย บังเอิญไปกดผิดปิดไปเฉยเลย แต่ว่าไม่ได้ตั้งใจ จะเอากลับคืนมาได้ยังไง กดแบบนี้ได้เลยค่ะ แค่แตะไอคอนแท็บมุมขวาด้านล่าง จากนั้นกดที่ไอคอนบวกค้างเอาไว้ค่ะ เท่านี้แหละประวัติแท็บที่เราปิดไปทั้งหมดเนี่ยก็จะขึ้นมา จากนั้นก็แตะเลือกแท็บที่เราต้องการจะกู้คืนได้เลยค่ะ แต่ถ้าคุณไปล้างประวัติหมดแล้วนะ มันก็จะไม่สามารถกลับมาได้ ทริคที่ 3 rapidly reorder บางทีเราก็เปิดแท็บเยอะใช่ไหมคะ แล้วก็หาไม่เจอเอง แบบงงไปหมดเลยอันไหน แต่ว่าจะปิดก็ปิดไม่ได้ เพราะยังต้องใช้งานอยู่ ไปดูวิธีการจัดการแท็บง่ายๆกันค่ะ แตะเข้าไปที่ไอคอนแท็บแล้วกดเลือกแท็บเว็บค้างไว้ค่ะ ทีนี้ก็สามารถจัดเรียงตามความต้องการได้เลย ข้อที่ 4 Find on page บางทีใช่ไหมคะ เราเปิดท่องเว็บแล้วอยากหา keyword อยากหาคำหรือข้อความ จะได้ไม่ต้องไล่อ่านทั้งหมด เราสามารถทำได้ด้วยกัน 2 วิธี วิธีแรกค่ะ พิมพ์คำที่ต้องการค้นหาที่ช่อง Search จากนั้นกดตรงตัวเลือก on this page Find แค่นี้แหละค่ะคำนั้นก็จะขึ้นมาอยู่บนหน้าเว็บแล้วค่ะ วิธีที่ 2 คือกดไอคอนแชร์ จากนั้นเลือกตัวเลือก Find on page และพิมพ์คำที่ต้องการค้นหาได้เลย ทั้ง 2 วิธีนี้จะได้ผลลัพธ์เหมือนกันค่ะ ทริคสุดท้ายค่ะ Clear Cookie and History บางทีเราก็เปิดเว็บเยอะไปหมดเลยใช่ไหมคะทำให้โทรศัพท์อืดเพราะมันมีการเก็บข้อมูลใช่ไหมทีนี้มันก็ต้องเคลียร์กันบ้าง ไปดูวิธีกันค่ะ ทริคสุดท้ายแค่เปิด Setting จากนั้นนะก็เลื่อนลงไปหาแอป Safari เลื่อนลงมาท้ายๆเลยค่ะ จะเจอคำว่า Clear History and Website Data กดตรงนี้เลย เท่านี้แหละ Safari ก็จะกลับมาแบบเล่นได้ลื่นๆแล้ว แต่ถ้าคุณเคลียร์ตรงนี้ไปแล้วแล้วก็เวลาคุณจะกู้คืนกู้ไม่ได้แล้วนะ จบไปแล้วค่ะ กับทริคที่จะทำให้การใช้ Safari ของคุณเนี่ยง่ายสะดวกยิ่งขึ้น อาจจะทำให้โทรศัพท์ของเราเร็วขึ้นด้วยนะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าบางทีเราอาจจะเปิดเว็บเต็มไปหมดเลยก็ได้ ถ้าใครชอบคลิปดีๆแบบนี้ อย่าลืมติดตามชมเพจ Ceemeagain กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แจนแล้วก็ทีมงาน Ceemeagain ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย